ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ และขอเรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่านครับ อีกสักครู่เดียวครับในคู่ชิงชนะเลิศครับ มาชมเกมการแข่งขันกันครับ คิกออฟไปพร้อมกันครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คิกออฟครับ ศิวิไล FC ครับได้เขี่ยลูกเริ่มในเกมก่อนครับ มาที่ทางด้านของเจ้าเมืองวรวิทย์ครับในแดนหลังครับผู้รักษาประตูของศิวิไล FC ใน รอบรองชนะเลิศนั้นทำไปถึงสองประตูครับเพื่อให้ทีมผ่านเข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศได้ครับเมืองวรวิทย์ครับนี่ครับจุดเด่นอยู่ที่การเล่นบอลด้วยเท้าครับแล้วก็รายการนี้มาดีเหลือเกินครับให้บอลมาทางซ้ายทางด้านของตามชัยกูลแก้วประสานลูกนี้ดึงรอจังหวะแล้วให้ขยับมาที่อาดิวอาดิวชาตันนันได้ไหมจังหวะนี้ไม่ได้คืนกลับมาใหม่ครับชัยกูลเจ้าตามชัยกูลชัยกูลแก้วประสานครับทางด้านของ ศรีวิไล FC แล้วขวาลูกนี้อ้าวแล้วแม่รอซี่ธีรเทพพักมาให้อาดิวแล้วก็ลูกนี้โอ้โห โอ้จังหวะของทาง ศรีวิไล FC ครับ นี่แหละครับบอลของทางเจ้าเมืองวรวิทย์ครับให้มาที่ชยุงกุลแก้วประสานครับแล้วจบด้วย ทางด้านของอาริวชาตนันครับแต่ว่ายังไม่ได้ครับมาดูเกมของสุรเชษฐ์คุณนูครับของทางประภาคารบ้างแต่ว่า คุมทีมผ่านการ video conference แล้วครับ กลับมาดูที่เดวิลธนาวุฒิปัตโตลูกนี้ก็โอ้โห ไม่ทำเกมเข้าไปแล้วครับอาศัยการยิงไกลแบบนี้ จุดเด่นของทางศิวิไลอยู่ที่ลูกยิงไกลครับในรอบรองชนะเลิศนั้น ได้สี่ประตูจากลูกลักษณะนี้แล้วแล้วลองยิงไกลบ้างโอ้ยสุรชัยคุณหนูครับซ้ายสายฟ้าไม่ยอมเหมือนกันครับคุณยิงไกลมาผมยิงไกลกลับครับกลับมาที่เจ้าต้นพงศธรแล้วมาที่รอซี่ธีรเทพรอซี่ธีรเทพขยับกลับมาใหม่ครับที่ตามชยกุล ชยกุลเติมขยับขึ้นไปครับณัฐการณัฐการให้ขวาแล้วสิทธิชัยแล้วณัฐการอีกครั้งไม่ผ่านทางด้านของเมืองวรวิทยา ครับ ผู้รักษาประตูของทาง ศรีวิไล FC ครับมาดูลูกนี้ยกไปโอ้ยแล้วขึ้นโค้งไม่ผ่านทางด้านของเมืองวรวิทย์อีกครั้งครับ โอ้โห สุรเชษฐ์ครับขอให้ ได้เงินมาเยอะๆนะครับ แม่จะชวนแทงสนุกอีกแล้วบอลนัดฮะโอ้โห ขอบคุณมากครับ แม่ FC โค้ชเมืองค่าเนี่ยครับมาแล้วจากทางด้านของแฟนๆจากศรีวิไลครับ แล้วเปิดยาวมาลูกนี้ก็ไม่ได้ครับข้ามไปก่อนครับประภาคารครับบุกจากแนวรับเลยทีเดียวนะครับณัฐการหญิงยัดยัดไปลูกนี้โอ้โหก็ ออกด้านหลังเป็นลูกเตะมุมของทางประภาคารครับมาชมเกมการแข่งขันในครั้งนี้ครับยอดผู้ชมไหลไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อย user แล้วตอนนี้ ดันกันไปยาวๆครับในคู่ชิงชนะเลิศเอาแล้วแล้วได้ที่สิทธิชัยมัสบูงอจะแหวกมาให้แล้วโต๊ดวรเชษฐ์ซัดด้วยซ้ายลูกนี้เอาแล้วก็โอ้โห ไปยืนรออยู่ตั้งแต่เมื่อไรครับตรงนั้นครับทางด้านของสิทธิชัยมัสบูงอครับอู้แล้วทางด้านของเมืองวรวิทย์ครับมีอาการบาดเจ็บเลยครับจากจังหวะที่ พามารับบอลครับเกมการแข่งขันในครั้งนี้ครับ FC ประภาคารเข้ามาครับนี่นะครับขอบคุณมากครับแล้วมาดูตั้มชยางกูลปั่นโค้งๆลูกนี้ก็ หลุดกรอบออกไปครับมาแล้วลูกนี้ณัฐการณัฐการให้ขวามาที่ฝังแล้วก็โอ้โห โอ้จังหวะนี้ไปติดเซฟทางด้านของเจ้าเมืองวรวิทย์ครับ โอ้โห วันนี้สารคามน้ำบอต้องอธิวัฒน์ศรีสุวรรณโยกเข้าซ้ายของอธิวัฒน์แล้วมาได้ที่เดวิลเดวิลซ้ายลูกนี้ก็แล้วก็โอ้โหไปเข้ามือทางด้านของ อนุวัฒน์ฮะแล้วให้ยาวมาลูกนี้โอ้ยไปฟาวก่อนแล้วฮะ โอ้ผู้รักษาประตูครับนัดนี้ใช้ทางด้านของณัฐวุฒิครับขออภัย เกมของทางประภาคารครับ โอ้แล้วนี่แหละครับไปทางซ้ายที่ธนาวุฒิปัตโตยิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โห นี่แหละครับอาวุธเด็ดของทางศรีวิไล FC ครับลูกยิงไกลแบบนี้ของทางเดวิลธนาวุฒิปัตโตแล้วก็ทางด้านของเจ้าเมืองวรวิทย์ครับ มาดูเกมของทางธนาวุฒิปัตโต แล้วคืนให้ไม่ได้คืนหลังกลับมาที่เมืองวรวิทย์ครับสายสุดมีอาดิวอาดิวชาตันนันแล้วให้ทางซ้ายมาตั้มชัยยังกูแก้วประสานติดเครื่องมาแล้วทางซ้ายของศรีวิไล FC ที่ชัยยังกูแก้วประสานแล้วซัดด้วยซ้ายเดียวโอ้โห นี่แหละครับเกมทางฝั่งซ้ายของทาง ศรีวิไล FC ครับ เรียกว่าแม่เรียกว่าเกมรุกกำลังหุงขึ้นหม้อครับกับการยิงไกลครับเมื่อสักครู่เป็นทางหน้าของเจ้าตั้มชัยยังกูแก้วประสานครับ หลุดขึ้นไปทางฝั่งซ้ายแล้วลองตัดสินใจได้ลองยิงไกลเลยครับแต่ว่ายังไม่ใกล้เคียงครับแล้วมาดูเกมของประภาคารบ้างแล้วแหวกกลับมาลูกนี้บังได้ไหมแล้วเสียบอลให้เสียบอลให้กับทางด้านของศิวิไล FC ให้บอลไปทางขวาได้บอลแล้วลุยขึ้นมาเองทางด้านของสุรพงศ์ครับทางด้านของเจ้ายาวสุรพงศ์ทางขวามีขยับมารับบอลได้นี่ศิวิไลครับให้ไม่ได้ขืนกลับมาใหม่ครับทางด้านของเดวิลฮะ สมกับเป็นคู่ชิงชนะเลิศครับออกมาทางซ้ายแล้วตบกลับมาลูกนี้ซ้ายของอาดิวชาตะนันแล้วก็โอ้โห ลองซัดด้วยซ้ายของอาดิวชาตะนันครับแต่จังหวะนี้บอลเหินข้ามคานออกไปครับ เอาละครับตอนนี้ครับ ผู้ชมขยับเข้าเกมการแข่งขันในคู่ชิงชนะเลิศครึ่งเวลาหลังครับ เกมเริ่มครับประภาคารครับได้เขี่ยลูกเริ่มได้ก่อนครับเจ้าแฟงครับขยับไปทางขวาให้ที่ณัฐการ วันนี้ต้องบอกเลยว่าณัฐการในหน้าที่ทางขวาที่ทำหน้าที่ได้ดีทีเดียวครับทุกรอบที่ผ่านมาครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอได้เจอหน้าตากันแล้วก็มานัดนี้แล้วเจ้าเฟิร์สจากกายุทธลูกนี้โอ้โห เจ้า เฟิร์สแล้วเจ้าชายประภาคารครับซ้ายลูกนี้ วรเชษฐ์ขวาสุดมีเติมเกมขึ้นไปครับณัฐการแล้วล้อเข้าในซ้ายของณัฐการลูกนี้โอ้โห กดไม่ได้ให้ไม่ลงครับตัวนี้ครับบอลเจ้าเฟิร์สจากกายุทธครับขยับไปที่แฟงอีกครั้งครับในแดนหลังลุยขึ้นมาเองแล้วหลอกยิงไกลลูกนี้อ้าวโอ้โห แล้วเมืองวรวิทย์ครับวันนี้แกกินอะไรมาครับ มาจังหวะเซฟลูกนี้ครับแต่ว่าต้องชมให้จบเกมก่อนครับขึ้นหลังกันมาที่ทางด้านของ ประภาคารครับเฟิร์สจากกายุทธให้ไปทางขวาที่ณัฐการตั้งป้อมเอาณัฐการให้ไม่ได้มาที่เฟิร์สจากกายุทธอีกครั้งในราเฟิร์สจากกายุทธยิงไกลลูกนี้ก็ เคลียร์ทิ้งไปได้ครับเดวิลธนาวุฒิปัตโตครับ กัปตันทีมของทาง ก็ทำหน้าที่ได้ดีทีเดียวครับให้มาที่ยังโอมนิติพงศ์นิติพงศ์หนีมาได้เอานี่แหละครับนิติพงศ์ยังโอมได้ล็อกเข้าในขวาของศรีวิไลแล้วก็โอ้โห จังหวะนี้ครับแต่นี้จะแฝงมาได้แล้วก็โยกเข้าในใส่ด้วยขวาครับบอลข้ามคานออกไปครับยังโอมนิติพงศ์ โอ้โหเกมของทาง ไอขวาของนุชัยยัดยัดเข้าไปแล้วทางด้านของโต๊ดวรเชษฐ์หนีได้ไหมก็ไม่ผ่านทางด้านของเดวิลธนาวุฒิครับ แล้วยิงยัดยัดมาไม่ผ่านเอาแล้วติดเครื่องได้รอซี่ทีละเทพลุยขึ้นมาเองให้มาขวาที่อาดิวแล้วก็โอ้โห มามาหยดติ่งนะจ๊ะแม่จ๋าลูกนี้แล้วก็แฮนด์บอลฮะ โอ้อธิวัฒน์ศรีสุวรรณฮะโอ้แล้วต้องบอกเลยว่าจังหวะโต้กับเร็วรอซี่ธีรเทพให้มาที่อาดิวชันตนันนั้นเรียกว่าหัวใจแทบหลุดแทบขาดครับสำหรับแฟนๆของประภาคารนะ มาที่โต๊ดวรเชษฐ์ครับตรงกลางสนามได้พาเกมลุยขึ้นมาบ้างสายสุดมีที่สมศักดิ์แล้วเสียบอลให้กับทางด้านของธิวิไลแม่ไม่เร่งไม่รีบแล้วจังหวะนี้แล้วตรงกลางสนามเก็บได้เฟิร์สจากอายุธให้มาที่สมศักดิ์มุสิกพันธ์แล้วก็โอ้โห แม่หลุดกรอบออกไปครับ แม่จะไม่รอช้าแล้วครับมาเล่นเร็วเลยครับสำหรับทางด้านของโต๊ดวรเชษฐ์แล้วผู้ตัดสินบอกว่าขยับออกไปก่อนนะ ดูกันไปฮะทางด้านของต้นวรเชษฐ์ครับยัดมาให้กับสมศักดิ์ยังไม่ได้ยังไม่ผ่านครับผาลุยขึ้นมาเองแล้วจ่ายเลาะๆริมเส้นมาลุยก็ออกข้างไปก่อนแล้วครับผู้ชมในไลฟ์สดไหลไปที่ สองพันสองร้อย user แล้ว แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับ โอ้โห เสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับต้องตัดสินด้วยการดวลลูกโทษที่จุดโทษครับ คนแรกของประภาคารครับเป็นผู้เล่นหมายเลขสิบแปดครับชิปชลพัฒน์ยิงเพื่อให้ทีมขึ้นนำครับชม แล้วก็เรียบร้อยดีครับ นี่แหละครับสีสันของฟุตบอลครับน่ารักครับ จะยิงเข้าเพื่อตีเสมอครับ ชม แล้วก็เรียบร้อยดีครับ คนแรกของทั้งสองทีมไม่พลาดครับ ยิงเพื่อให้ทีมขึ้นนำครับ ชม แล้วก็เรียบร้อยดีครับ ยิงเข้าเพื่อตีเสมอครับ ชม แล้วก็เรียบร้อยดีครับ สองคนไม่พลาดครับทั้งสองทีมครับ ยิงเพื่อขึ้นนำครับชม แล้วก็เรียบร้อยดีครับ ของศิวิไล FC ครับผู้เล่นหมายเลขแปดอาดิวชาตนันยิงเพื่อตีเสมอครับชม แล้วก็เรียบร้อยดีครับ สามคนไม่พลาดด้วยกันทั้งคู่ครับ คนที่สี่ครับขยับมาที่จุดที่สองครับ คนที่สี่ของประภาคารครับเป็นผู้เล่นหมายเลขสามครับแฟรงค์ครับ ยิงเพื่อขึ้นนำครับชม แล้วก็เรียบร้อยดีครับ คนที่สี่ของศิวิไล FC เป็นผู้เล่นหมายเลขยี่สิบแปดครับ อธิวัฒน์ศรีสุวรรณยิงเพื่อตีเสมอครับชม แล้วก็เรียบร้อยดีครับสี่คนไม่มีพลาดครับของทั้งสองทีมครับ คนที่ห้าของประภาคารครับเป็นผู้เล่นหมายเลขสิบครับเฟิร์สจักรายุทธยิงเพื่อขึ้นนำครับชม โอ้ย แล้วก็เรียบร้อยดีครับ คนที่ห้าของศิวิไล FC ครับเป็นผู้เล่นหมายเลขหกครับชัยกูลแก้วประสาน ยิงเข้าเพื่อตีเสมอครับ ชม แล้วก็ติดเซฟ แล้วก็จบเกมการแข่งขันครับเป็นทางด้านของประภาคาร FC ครับคว้าแชมป์ Offside Sport ครับครั้งที่สองไปได้ครับแล้วก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับศิวิไล FC ด้วยครับ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแชมป์ Offside Sport ครับครั้งที่สองประภาคาร FC